ความดีคือปฏิบัติอะไรที่สุจริตไม่คดโกง ปฏิบัติอะไรที่ไม่มีความโลภไม่มีความโกรธ ก็เป็นความดี คำว่าไม่มีความโลภไม่มีความหลง นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ทำมาหากินอย่างสุจริต การทำมาหากินตามหน้าที่เมื่อเกิดขึ้นมาก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงชีพ พอมีครอบครัวก็ต้องเลี้ยงดูให้ดีให้อยู่ไม่เป็นภาระต่อสังคม เป็นความดีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นความโลภ ความต้องการในสิ่งที่จำเป็นก็ต้องปฏิบัติต้องทำมาหาเลี้ยงชีพให้เหมาะสม แต่ทำอย่างสุจริตคือไม่ไปโกงไม่ไปเอาเปรียบเขาอย่างผิดกฎหมายและผิดศีลธรรมอันนี้ก็เป็นความดี พระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะชาวพุทธแขวงห้วยขวางเขตพญาไทกรุงเทพณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐานวันพุธที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2519
สวัสดีค่ะ พบกับการสรุปผลการปฏิบัติราชการของนายแพทย์นรเทพ อัศวพัชระ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนอง และคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดระนอง ประจำเดือนกันยายนที่ผ่านมาเริ่มกันที่วันที่ 16 กันยายน 2567 นายอำนาจเทพรักษ์สาธารณสุขอำเภอกะเปอร์ มอบหมายให้นายชัยพงษ์บุญช่วย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนา ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ร่วมลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำป่าไหลหลาก บางพื้นที่ลุ่มน้ำ หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 6 ตำบลบ้านนา ในเขตพื้นที่รับผิดชอบโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนา พร้อมทั้งสำรวจติดตามให้ความช่วยเหลือด้านสาธารณสุขแก่ผู้ประสบภัย โดยมีผู้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวจำนวน 21 หลังคาเรือน วันที่ 25 กันยายน 2567 นายอำนาจเทพรักษ์สาธารณสุขอำเภอกะเปอร์ มอบหมายให้นางสุภาพรสุดใจใหม่ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทองหลาง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทองหลาง และอสม.ในพื้นที่ ร่วมลงพื้นที่มอบป้าย Healthy Menu เมนูชูสุขภาพจำนวน 2 ร้าน ได้แก่ร้านชาภัทราวดี และร้านน้ำน้องฟ้าใส ในพื้นที่เขตรับผิดชอบโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทองหลาง เพื่อเป็นทางเลือกแก่ประชาชนที่รักสุขภาพ มีคุณค่าทางโภชนาการ ความสะอาดและปลอดภัย วันที่ 18 กันยายน 2567 นายบำรุงโกยทองสาธารณสุขอำเภอกะบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งมะพร้าว และอสม.ร่วมกับเทศบาลตำบลจปร.ลงพื้นที่แจกผ้าอ้อมสำเร็จรูปในโครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง และบุคคลที่มีภาวะปัญหาการกั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้ ในพื้นที่หมู่ที่ 5 6 7 และ 11 ตำบลจปร.จำนวนทั้งสิ้น 11 ราย ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี วันที่ 19 กันยายน 2567 นายบำรุงโกยทอง สาธารณสุขอำเภอกะบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหาดจิก ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันคอตีบ บาดทะยักเข็มกระตุ้น ในนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านหาดจิก จำนวน 23 ราย ไม่พบอาการแพ้หรือผลข้างเคียงชนิดรุนแรง ภายหลังฉีดวัคซีน วันที่ 20 กันยายน 2567 นายเถลิงศักดิ์พิริยพงศ์สาธารณสุขอำเภอเมืองระนอง มอบหมายให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหงาว ติดตามเยี่ยมหญิงหลังคลอดจำนวน 3 ราย ให้คำแนะนำการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวนาน 6 เดือน การรับวัคซีนตามนัด และการกระตุ้นพัฒนาการเด็ก การวางแผนครอบครัว การรับประทานยาเสริมธาตุเหล็ก ตรวจหลังคลอด และอาการผิดปกติที่ต้องพบแพทย์ วันที่ 17 กันยายน 2567 นายถลิงศักดิ์พิริยพงศ์สาธารณสุขอำเภอเมืองระนอง มอบหมายให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนกงาง ลงเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ในเขตรับผิดชอบตำบลราชกูฏอำเภอเมืองจังหวัดระนอง จำนวน 2 ราย ติดตามอาการการรับประทานยาและแนะนำการดูแลแบบประคับประคอง สังเกตอาการผิดปกติพบแพทย์ตามนัด วันที่ 19 กันยายน 2567 นางสุวรรณรัตน์ รัชนิพนธ์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ รักษาราชการแทนสาธารณสุขอำเภอละอุ่น มอบหมายให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านราวิ ลงพื้นที่ตรวจปัสสาวะแก่ผู้เข้าร่วมโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลโดยโปรแกรม CBTX ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลบางพระเหนือ อำเภอละอุ่น ครั้งที่ 15 จำนวน 8 ราย ผลการตรวจปัสสาวะปกติไม่พบสารเสพติด วันที่ 19 กันยายน 2567 นายสุรัตน์วิเศษ สาธารณสุขอำเภอสุขสำราญ ร่วมกับนายวงศพัฒน์บินกมล ปลัดหัวหน้ากลุ่มงานบริหารปกครอง นางสาวศิวพรศรีสวัสดิ์ ปลัดอำเภอสุขสำราญ เหล่ากาชาดจังหวัดระนอง ผู้ใหญ่บ้าน คณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอสุขสำราญ และอสม.ลงพื้นที่เยี่ยมและติดตามสภาพปัญหาการดำรงชีพของประชาชนในพื้นที่ พร้อมมอบถุงยังชีพให้แก่กลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง วันที่ 19 กันยายน 2567 นายแพทย์นรเทพ อัศวพัชระ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนอง นายสามารถเตี้ยวสกุล รักษาราชการแทนหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ และเจ้าหน้าที่กลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ สาธารณสุขจังหวัดระนอง ร่วมกับมูลนิธิสุพรรณนิมิตแห่งประเทศไทย จังหวัดระนอง คัดกรองโรคในชุมชนแรงงานข้ามชาติ โดยรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ในพื้นที่จังหวัดระนอง โมบายเอ็กซเรย์ ณ ชุมชนซอยพีพี อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง วันที่ 12 กันยายน 2567 นายแพทย์นรเทพ อัศวพัชระ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนอง มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค และเภสัชสาธารณสุข ลงพื้นที่สถานที่นำหรือส่งอาหารเข้ามาในราชอาณาจักรจำนวน 3 แห่ง ในพื้นที่ตำบลบางริ้น และตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดระนอง เพื่อตรวจสอบเฝ้าระวังและให้คำแนะนำในการจัดเตรียมสถานที่เก็บอาหาร ของสถานที่นำเข้าให้เป็นไปตามข้อกำหนด เพื่อประกอบการพิจารณาขอต่อใบอนุญาตหรือสั่งอาหารเข้ามาในราชอาณาจักร